พอเปิด channel ใหม่ก็ ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้เรามาอยู่ใน channel ONE ONE K เช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมผีกระสือนะฮะเกมแบบโด่งดังที่สุดเลยแบบคนนิยมเล่นเนี่ยนะฮะผมก็ เป็นหนึ่งผู้ในนั้นเคยเล่นมาแล้วแต่ตอนนั้นแบบเล่นตลกตลกไงกูจังไรตอนนั้นเล่นกับเพื่อน ไอ้ <laughs> เหี้ยกูเอารูปภาพโป๊โป๊อ่ะใน Google <laughs> กูรูปภาพโป๊มาใส่ในหน้าผีกระสือเหี้ย แล้วเสียงเพื่อนกูไปเหี้ยเหี้ยเหี้ยเพื่อนนี่เนี่ยมาแต่นี่กูไม่ได้เป็นเกมผีมันเป็นเกมตลกไป วันนี้เรามาอยู่ในเกมผีเนี่ยแหละผมจะมาก็ต้องขอกราบขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะช่วงนี้ผมทำงานนะครับไม่ค่อยมีเวลามาเล่น ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปทำคลิปไงเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีเวลามาเล่นแล้วผมก็จะเล่น <laughs> กูก็เขินเลยเวลากูพูดอ่ะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นกันเลยดีกว่าจี โอเค อ๋อแผนที่ตอนนี้กูอยู่ไหนกูไม่รู้ตอนนี้อยู่ห้องครัว เชี่ยแม่งฟิสิกส์ไอสัตว์เดินทะลุถังขยะ เย็ดเข้โอ้ เฮ้ย เจอตรง ง่ายไปเฮียเกมนี้ง่ายๆว่ะ แบบมันก็ไม่ได้ยากอะไรนักหนาก็เราอยู่ในช่วง ไม่กลัวผี ไม่กลัวน้อง เกิดมาชาตินี้แล้วพี่ไม่กลัวหรอกผีอ่ะ ไอ้น้อง เรื่องแค่นี้พี่จะกลัวทำไม ก็แค่ผี ก็แค่ผีกระสือกูจับมาทำเป็นซอยจุเลยน้อง ผมได้4 ถุงแล้วนะ ไอ้น้องไอ้น้องไม่ต้องเจอบทเพลงแห่งซาตาน ไอ้น้อง บทเพลงแห่งซาตาน ไอ้น้องไอ้น้อง มันเปิดประตูได้ปะ อ๋อผีกระสือไม่มีมือกูลืมไป ที่แผนที่โลกมันหมุนได้ปะ หมุนหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกหมุนอีก <laughs> บทเพลงซาตาน ไปไหนต่อดีวะ มาใหม่แล้ววะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะ มึงจะสั่นทำเหี้ยแล้วก็แค่ผีกระสือ มึงกลัวเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่เห็นกลัวเลย โอ้กระจอกว่ะอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเหี้ยนี่ระบบสั่นเนี่ย มึงดูเกมระบบสั่นไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงออกไปสักทีเถอะนะ ไอ้สัตว์ตัวล้ม แล้ว เดี๋ยวมันปิดให้เอง กูไม่กลัวไอ้น้อง อะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร มันมี อ๋อ ห้องนี้ล็อกห้องเขาไม่ได้ อันนี้มันเป็นห้องนอนใช่เปล่า กูไม่รู้พูดไปงั้นเนี่ย ตอนนี้กูอยู่ห้องไหนวะเนี่ยเหี้ย หีบสมบัติแล้วมึงจะมีไว้ทำเพื่ออะไรถ้าไม่มีอ่ะ กูโคตรเกลียดเสียงลมเลยว่ะมึงเป็นเหี้ยลมแรง ปิด มาดูรายการโทรทัศน์ก่อน ไม่เปิดต่อแล้วไอ้น้อง มาถึงที่7เลยน้องง่ายๆอ่ะ ดูดิแม่งอยู่ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย กูไม่กล้าออกไปป่ะไม่ใช่ว่ากลัวนะแต่กูกลัวตาย กลัวตายในเกมแล้วมาเล่นใหม่อีกที ดูอีกทีก่อน มันมืดๆกูมองไม่เห็น ยังไม่สามารถออกไปได้ต้องการถุงเงิน หมายความว่าไง ยังเหลือถุงเงินเหรอ อ๋อนี่ไงเปิดไม่ได้ป่ะ เราต้องทำไง ดูทีวีก่อนไหม ทีวีก็เปิดไม่ได้อะ มันจะร้องอะไรนักหนา มันบอกมันออกไปไม่ได้มันบอกต้องการถุงเงินหมายความว่าไงวะ รีบออกไปเถอะนะ จักอะไรนักหนาเฮียกูรู้เดินเสียงไทยเฮีย ไม่มีอะไร เปิดมาได้อีกเลยน้องอุ้ยอุ้ยสัตว์ตกใจป้าว่าไอ้เหี้ย หัวใจวายน้อง แอบได้ปะ ไอสัตว์พระคัมภีร์ไอ้น้อง คืออะไรวะ อ๋อใช้ไม่ได้ โอ้ยเหี้ย กูยังจะปราบผีกระสือไอ้สัส อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนของโลกวันนี้ไอ้เหี้ย ห้องบูชายันไอ้น้อง ไอ้น้อง สไปเดอร์แมน เผาได้ด้วย เผาดิเผาดิ ทุนจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการปลดล็อกประตู เป่าไอ้สัตว์ ดาบไปไอ้เหี้ย ไอ้น้องวิ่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 งเฮ้ยกูกลัว ไอ้น้องคำเร็วสูงไอ้น้อง คิดสภาพแม่งกระสือเปิดประตูได้นะ ขากูไม่ตีน้องนี่กูไปไหนไม่ได้เป่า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  เป่าแม่งเลยไอ้น้อง ออกไปสักทีนะกูรำคาญเสียง แม่งเสียงพัดลมก็ เสียงพัดลมเสียงลมพัดก็ดังนะ พูดมากกูปิดเสียงแม่งเลยไหมเนี่ย <laughs> ไอ้น้อง จุงเยอะกูไม่เล่นนะ13เลยน้อง ง่ายๆว่ะ easy จัดเลย แม่อุ้ย อุ้ย ปิดประตูปิดทำไมอ่ะ กูไม่กลัวหรอกนะตกใจ 1% เลยน้อง เนี่ยกูเจอ เออ เพลงเหี้ยอะไรไม่รู้ เพลงติดลิขสิทธิ์ที่หมายนะ ในนี้มีอะไรเปล่า ว่าไงวะ16แล้วกูจะชนะแล้ว17แล้ว กูคงชนะแล้วแหละทุกคน17เหลือ3อัน ได้3อันมันก็ มันต้องหายากๆมากเลยนะทุกคน ลมแม่งก็พัดแรงยิ่งไหม บ้านมันไม่มีหน้าต่างอะ ปิดหน้าต่างซะมั่งไอ้เหี้ยลมพัดเข้ามา พยาบาลวะ มึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรวะโถขี้นะ กูไปห้องนั้นดีกว่า ห้องนั้น มันต้องใช้เลื่อยเปล่าวะ ว่าใช่วะ ฮะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ ไอ้น้องประตูมิติไอ้น้อง เอ้ากูอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เอากูลงมาใหม่น่ะ เอากูขึ้นไป แล้วมันอยู่ไหนอะ ไอ้น้อง แอบก่อน เดี๋ยวเพิ่งเฮียทำใจแป๊บ ต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอ๋อเน็ตก็ไม่มี เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนแบบให้ไอ้วินี่แม่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวกูแบบค่อยเข้าออกไป กูไม่เล่นปิโนดีกว่าไม่ใช่ปิโนเล่นไม่ได้ปิดไป อยากดูหนังอะอยากดูหนัง หนังโก้ ได้ดูอะไรเฮียได้ดูสมใจ ทางเฮียอะไรไม่รู้ไอ้สัส มันอยู่ไหนวะ ไม่น่าจะแบบไปฝั่งนู้นอะ ไหนไฟวะเฮีย โอ้เฮียหลอกลวงไอ้สัตว์ไฟไม่มีไอ้เฮีย มึงก็พี่เพี้ยอย่างกับฟ้าผ่า กูไม่ได้กลัวกูรอไอ้นี่วิ่งได้อ้าวเฮียกูติด ไปไหนละ ไปเถอะนา ไปละ ลงข้างล่างดีกว่า เฮียห้องใต้ดินเคยดูทะลุไอ้น้อง เฮ้ย ร้านสุดท้ายเฮีย มันอยู่ไหนวะ ห้องเฮียนี่แม่งไม่มีประตูด้วยสัส ไล่กินตับกูได้เลยนะ คุณต้องหากุญแจ ห้องถุงตั้งหลายอันอ๋อกูชนะ ใครวิ่งเฮียอะไรน่ะผีกระสือมีตีนเหรอ หาทางออกไป โอ้กูเจอทางออกแล้ว โอ้ยชนะแล้ว อะไรครับเนี่ยง่ายๆแล้วกูดูผีกระสือก่อน อ๋อกระสือแม่งอยู่ โอ้ยเฮียแม่งลงมาอีกมึงลงมาหาพ่อมึงเหรอ กูไปไหนไม่ได้ด้วย เปิดเปิดเปิดบลิชด้วยอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเบบี้ ออกไปเถอะที่รัก อย่ามาหาฉันเลย ขึ้นไปเออขึ้นไป ผมก็รักคุณเหมือนกัน ใครมึงเป็นใครสัตว์กูไม่ได้รักมึงมึงจำไว้กูไม่ได้รักมึง18 7กูหาทางออกกูจะฆ่ามึงที่สัตว์ กูไม่ชอบ 2 1พี่กี้มาทางไหนวะ อ๋อมาไปขึ้นเร็ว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  เร็ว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  ชนะแล้วไม่ไม่ไม่นะนั่นเธอจริงด้วยผมมั่นใจแน่นอนแน่สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ต้องร้องเรียกผมจากเงามืดผมควรทำยังไงต่อไป ดูเสียงเฮ้อ เล่นสนุกไหมสนุกแม่ง <laughs> ไม่ขอบคุณ <laughs> ไม่ได้น่ากลัวไอ้น้องก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนมันก็สไตล์ผมก็แบบเท่ๆแบบไม่กลัวอยู่แล้วแบบ จิตใจผมมันถูกฆ่าไปแล้วไอ้น้องคลิปนี้ก็ก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า